สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงชนทิชาหิมสอนนะคะ มาจากวิไลการอาชีพสตึกค่ะ ก็ รู้สึกว่าวิไลเขาพามาทำความสะอาด ที่นี่ค่ะ ก็รู้สึกว่า ขยะเยอะมากค่ะ คือ ตอนเช้าก็ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ตอนเย็นจะเยอะมาก เพราะว่ามันเป็นช่วงที่เขามานั่งกินก็ไม่ค่อยมีความรับผิดชอบเท่าไหร่แล้วพวกหนูก็ได้เก็บ เยอะมากเขาก็ได้รับคำชมเยอะ ก็อยากฝากบอกว่าให้รักษาความสะอาดกันเยอะๆนะคะ เพราะที่ว่า เก็บแล้วมันร้อนมาก ความสะอาดช่วยรักษาความสะอาดด้วยนะคะ รักษาสิ่งแวดล้อมช่วยกันค่ะ อย่าทิ้งก็พวกหนูจะมันจะมีถุงดำไว้ข้างๆอยู่ค่ะ สามารถเอาไปทิ้งได้เลย หรือถ้าไม่สะดวกจริงๆก็วางไว้ได้พวกหนูเก็บก็ได้ค่ะ แต่ไม่ไม่ต้องวางเยอะก็ได้ค่ะ อยากฝากบอกเพื่อนๆที่วิไลด้วยนะคะ ถ้าเวลามากินก็ฝากเก็บด้วยนะคะ ช่วยรักช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะคะ
โอเคครับแค่นี้แหละ
สวัสดีค่ะครูแอนค่ะนางสาวคุณกรพลพาค่ะครูอยู่ที่วิทยาลัยการอาชีพสตึกค่ะวันนี้เราพาเด็กๆจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบคนนะคะมาเป็นเยาวชนจิตอาสาค่ะในโครงการสืบสานประเพณีการแข่งขันเรือยาวจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้นะคะพาเด็กๆมาช่วย เทศบาลตำบลสตึกค่ะซึ่งวิทยาลัยการอาชีพสตึกนะคะร่วมมือกับทางเทศบาลค่ะพาเด็กๆมามีส่วนร่วมนะคะในการดูแลความสะอาดนะคะซึ่งเป็นเยาวชนจิตอาสานะคะซึ่งวันนี้ค่ะจะเห็นได้ว่ามีประชาชนนะคะมาเที่ยวงานค่อนข้างที่จะเยอะนะคะก็คือมีการทิ้งขยะนะคะ เด็กๆจิตอาสานะคะก็ช่วยกันเก็บขยะนะคะซึ่งเด็กๆมาช่วยทางเทศบาลนะคะจำนวนสองวันด้วยกันค่ะก็คือวันที่สี่กับวันที่ห้าพฤศจิกายนค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเด็กๆก็ช่วยกันเก็บขยะรอบเช้านะคะแล้วก็จะมีอีกรอบนึงค่ะก็คือรอบเย็นนะคะหลังจากมีกิจกรรมการแข่งขันเรือยาวเสร็จแล้วนะคะเด็กๆจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบคนนะคะก็จะช่วยกัน จิตอาสานะคะในการช่วยกันดูแล รักษาสิ่งแวดล้อมนะคะก็อยากจะเชิญชวนมาเที่ยวงานนะคะแล้วก็ช่วยกันรักษาความสะอาดนะคะบริเวณภายในงานนะคะก็จะมีถังขยะนะคะถุงดำนะคะไว้บริการนะคะอยากให้ พ่อแม่พี่น้องนะคะที่มาเที่ยวเที่ยวงานนะคะก็ มีขยะนะคะพวกขวดน้ำนะคะเศษสิ่งของนะคะก็ช่วยกันทิ้งลงถังขยะหรือว่าถุงดำค่ะ